แข่งขันคู่นี้ครับโปลิเทโรครับเจอกับพีทีประจวบครับเกมเริ่มแล้ว
ครับผม ครับ อ่ะนะครับมาครับ
เนี่ยเป็นวีดี้ครับจ่ายให้กับคิวาแล้วตัดได้อีกแล้วครับคิวาครับ
อืม โอ้แล้วบอลมาอีกแล้วครับสุพจน์ครับจังหวะนี้บอสโควิดแล้วยิงเรียบๆครับเรียบร้อย
โอ้โห เทโรออกนำเรียบร้อยครับออกนำพีทีประจวบครับครับ
อ่าถูกต้องครับผมครับ
อ่าเรามาดูลูกสวนของพีทีประจวบบ้างครับมาแล้วครับพี่หนึ่งครับ
ครับมาแล้วครับมาแล้วจังหวะนี้ประจวบได้แทงทะลุช่องมาแล้วเป็นวันเฉลิมยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับ
โอ้ โอ้ โดนบทอยู่สักพักหนึ่งครับแต่พอจะกลับมาครับกลับมาจากลูกครับยี่สิบสองลูกกับยี่สิบสามลูกต่างกันแค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง
ครับ อืมนะครับแล้วจังหวะนี้ครับมาดูกันต่อครับบอลยังอยู่ทางฝั่งของสุพจน์ครับสุพจน์จะเปิดอ้าวแล้วจังหวะนี้กสิดิตกสิดิตได้ยิงครับอุ้ยซ้ายเน้นๆครับ
โอ้โห สามลูกไปแล้วครับเกมนี้โอ้โหมันจริงๆครับสู้กันแบบไม่ต้องพักครับ
ครับผมเอาละครับ
อ่ะครึ่งเวลาหลังพร้อมแล้วครับเกมมาเริ่มต่อครับ
ครับผมก็เป็นฝั่งของโปลิเทโลนะครับเป็นฝ่ายบุกก่อนกันบ้างครับผมแล้วมาที่ทางฝั่งของสุพจน์สุพจน์ได้ยิงเบาๆจังหวะนี้อุ้ยเกือบไปครับทางฝั่งนั้นใช่ครับน้องหนูครับหมูกสิดิตครับจังหวะนี้เติร์ดไปก็ติดนะแต่ว่ายังได้อยู่ที่เดมเบไลครับเดมเบไลส่งมาโดมินิกตันโดมินิกตันโอ้โหพลิกคลึงจังหวะนี้ครับโอ้โหร้ายจริงๆครับผมเอาครับมาถึงบอสโควิดบอสโควิดเอาครับบอสโควิดจังหวะนี้หลุดออกมาได้แล้วไปที่กสิดิตครับเรียบร้อยครับผม
จนถึงตอนนี้ โอ้โห การเข้าทำลูกนี้ครับต้องบอกว่ามีส่วนทั้งสามคนเลยครับโปลิเทโลครับ
จ่ายบอลมาที่วิลเลียนครับวิลเลียนครับผมเรียบร้อยครับโอ้โหโดนปั๊มบอลคืนกลับมาครับมาที่สุพจน์โอ้โหหลอกจังหวะนี้ครับสวยครับแหมมาแล้วครับสุพจน์ควบเลยครับควบมาแล้วเปิดเบาๆมาให้ทางฝั่งของบอสโควิดบอสโควิดจ่ายออกมาอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เรียบร้อยครับผม
โอ้โหเกมนี้น่าจะขาดจริงๆครับ คือมันบ่งบอกจากสีหน้าของคิวาได้จริงๆครับตั้งแต่เริ่มเกมครับมันได้ลูกเตะมุมครับแปดสิบนาทีแล้ว
เอาครับเล่นสั้นๆครับมาที่อาทิตย์ครับอาทิตย์หลอกจังหวะนี้สวยและได้เปิดแล้วเป็นทางฝั่งของ
โอ้
โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้ดูครับยิ้มเลยครับหัว้เราะพุงกระเพื่อมโอ้โหลงนะเละเลยครับตอนนี้ครับประจวบครับโอ้โหโดนไปหลายขนาดเหลือเกินครับเอาครับมาทางฝั่งของพนุวัฒน์ครับพนุวัฒน์ยังได้บอลอยู่ครับอ่าบอลมาทะลุช่องมาไหมอ่ะแล้วทะลุมากิศักดิ์โคชินจ่ายมาจังหวะนี้ก็ได้คืนครับ
โอ โอ้โห โอ้โห กว่าจะมาครับลูกที่สองของพีทีประจวบครับ
โปลิเทโลครับจ่ายบอลมาเอาติดอนวินจูจีนครับอนวินจูจีนครับจ่ายออกมาครับสิริพงศ์ สิริพงศ์ครับจ่ายบอลกลับมาตรงกลางครับมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้เป็นทางฝั่งกิตติโคชินก็อุ้ย
โอ้โห คานเน่งๆเลย
กิติโอเคครับ
อ้าวไปดูกันเลยจ้า
ครับผมบอลกลับมาอีกครั้งครับการแข่งขันนะครับยังอยู่กันทางฝั่งของโปลิเทโลครับบอลนะครับไอแซคครับผมอาทิตย์คอนได้ที่
พลาดครับเอาแล้วโดนสวน
ครับผมอาทิตย์ครับจ่ายบอลมาจังหวะนี้ครับสุพจน์จดจำไม่ล้ำหน้าครับแล้วสุพจน์ได้เข้ามาจังหวะนี้สุพจน์ยังไงแล้วยิงปาดซ้ายครับ
โอ้โห
อู้แต่ว่าจ่ายบอลจังหวะนี้ครับอนุวินจูจีนครับมาตัดบอลออกไปได้ครับแล้วก็มาที่วิลเลียนครับ วิลเลียนครับส่งกลับมาตรงกลางครับแล้วมาถึงทางฝั่งของวันเฉลิมวันเฉลิมจ่ายบอลมาวิลเลียมวิลเลียมมาที่กิติศักดิ์ครับผมแล้วเป็นวิลเลียนครับวิลเลียนครับกิติศักดิ์จังหวะนี้สไลด์ไม่ได้ครับ
ขาดจังหวะสุดท้ายครับเกือบออกน้ำเหมือนกันครับพีทีประจวบ
อืมครับผมก็บอลนี่ยังอยู่ทางฝั่งของพีทีประจวบนะครับยังได้บอลอยู่ครับแล้วมาทางฝั่งอนุวินอนุวินจ่ายบอลจังหวะนี้สั้นไปนิดนึงครับผมแต่ว่าบอลมาทางฝั่งอาทิตย์ครับ นะครับมาดูกันต่อครับแล้วแทงบอลจังหวะนี้อ้าวบอสโควิดได้บอลแล้วพลิกจังหวะนี้ครับมาแล้วครับเป็นอาทิตย์บุญยาและเป็นสุพจน์จดจำและเรียบร้อยครับผ้ม
โอ เป็นวีดี้ครับของโปลิเทโลครับใช้สุพจน์จดจำครับยิงออกนำไปก่อนครับ
ครับจ่ายบอลผลัดข้างสนามมาที่ฝั่งอนาวินจูจีนครับยังได้บอลอยู่อนาวินครับจ่ายตรงงามเข้ามาตรงกลางครับ วันเฉลิมครับมาแล้วครับวันเฉลิมจ่ายบอลแทงทะลุช่องจังหวะนี้ครับก็เอายังได้อยู่ครับเป็นทางฝั่งกิติศักดิ์ครับและยิงจังหวะนี้ครับอุ้ย
แล้ว มีมาเหมือนกันครับพีทีประจวบครับของนัดเตีย
ข้างข้างหน้านะครับมีอยู่ครับแต่ว่าแทงบอลโอ้โหก็เบาไปครับติดเดนเบลายครับ ออกมาจังหวะนี้ครับบอสโควิดบอสโควิดส่งมาให้อาทิตย์ครับอาทิตย์อยู่ตรงกลางอาทิตย์แทงทะลุช่องอ้าวทะลุมาถึงสุพจน์จดจำเฉยครับจังหวะนี้สุพจน์บอกยังไงครับเรียบร้อย
อืม โอ้โห คือพลาดแบบนี้ครับก็โดนลูกที่สองครับวีดี้ครับยิงให้โปลิเทโลออกนำพีทีประจวบครับ สองศูนย์ ครับก่อน
เทโลครับ ยังอยู่ทางฝั่งของโปลิเทโลอยู่แล้วบอลมาอยู่ทางฝั่งของอาทิตย์ครับอาทิตย์อาทิตย์จ่ายบอลเดเบไลเดเบไลแทงทะลุช่องมาที่บอสโควิดบอสโควิดมาที่อาทิตย์อีกหนึ่งครั้งครับอาทิตย์เปิดช่องขวานี้แล้วบอสโควิดยิงและตรงตัวและได้ยิงอีกครั้งครับผมเรียบร้อยครับบอสโควิด
บอล โอ้บอลเจ้ากรรมครับคือการเข้าทำลูกนี้ของเทโลสวยแน่นอนครับ
ของอนาวินครับอนาวินได้บอลอยู่ครับต้องพลิกอยู่ครับเลี้ยงหลบมาครับยังจ่ายมาตัดตรงกลางครับและด้านซ้ายครับมาทางฝั่งวันเฉลิมวันเฉลิมจ่ายจังหวะกิติศักดิ์ครับและยิงครับเรียบร้อยครับ
โอ้โห มาจนได้ครับพีทีประจวบของนัตเตียโก้ครับเอาจนได้ประตูแรกมาแล้วครับมาเร็วเหมือนกันยังมีเวลาอีกเยอะครับ
อืมนะครับทางฝั่งโปลิเทโลครับเปิดบอลมาตรงกลางครับแล้วก็เป็นเดเบไลได้บอลและจังหวะนี้ได้ยิงแล้วก็วิ่บอลนี่ดูครับตรงกลางเนี่ยมีผู้เล่นของโปลิเทโลยืนอยู่นะครับนี่ครับมาอีกแล้วครับเป็นลูกศูนย์แล้วได้ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห
โอ้โห จบแล้วครับมันจบจริงๆครับ สี่หนึ่ง ครับเวลาก็หมดแล้วด้วยครับ นะ
คณะอะไรครับผม
เล่นมุกกันไง
อ่าดีครับดีดีขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับเอาครับบอลเปิดมาอยู่ทางฝั่งของอ่าพี่อ่าโปลิเทโลนะครับมาครับ
เล่น เล่นเล่นมุกกันเพลินเลย
แต่บอลมาทางฝั่งนี้ครับโอ้แล้วทางฝั่งของโปลิเทโลแต่ว่ากิติศักดิ์ครับยังได้บอลและแทงทะลุช่องมาทางฝั่งวิลเลนวิลเลนยิงจังหวะนี้เรียบร้อย
จริง เกมนี้เป็นพีทีประจวบออกนำก่อนบ้างครับ
วิลเลนครับวิลเลนส่งกลับไปครับทางฝั่งของกิติศักดิ์กิติศักดิ์มาที่วันเฉลิมครับวันเฉลิมกลับมาที่กิติศักดิ์อีกหนึ่งครั้งครับโอ้โหแล้วว่าตรงทางฝั่งของคอนไตยีครับมากระแทกจังหวะนี้ครับได้ฟรีคิกครับเรียกว่า
บังผู้รักษาประตู
ใช่ครับผมและดูครับมา
โอ้หยดย้อยอีกแล้วครับ
โอ้โห
โอ
บอ้กแล้วครับอย่าให้ได้ฟรีคิกครับแหมติดกองหลังครับผม
อ่านคอมเมนต์แล้วเห็นคุณโยชัยนรงค์เขาบอกว่า
ครับผม ว่า
ยิงลูกแรกใช่ไหมบอกว่าปกติต่อให้สองลูกนะอันนี้ลูกแรกก่อนใช่ไหม
อ่า ครับผม
โดนลูกสอง <laughs> ชัดเจนเลย
ครับผมนี่ไง นี่ไงเราไปพูดอย่างนี้ไงนะครับแต่ว่าบอสโควิดมาแล้วครับอาทิตย์อาทิตย์ได้
อาทิตย์โอ้โห
แต่ว่าบอลออกไปได้ครับจ่ายมาที่ทางฝั่งของผู้เล่นประจวบครับเอาครับเปิดบอลกลับมาจังหวะนี้ไปที่บัสนาบัสนายังเอาบอลอยู่ในในสนามได้ครับแต่ว่าเป็นทางฝั่งอาทิตย์ครับอาทิตย์ได้บอลแล้วเปิดบอลเข้ามาเป็นทางฝั่งสุพจน์ได้บอลจะยิงแล้วหลบนิดนึงและเรียบร้อยครับเข้าซ้าย
โอ้โห โอ้ประตูแรกของเทโลมาจนได้ครับ
ครับ
โอ้แล้ว
เอาละครับมาถึงทางฝั่ง Police Tero ได้บอลอีกหนึ่งครั้งครับแล้วจ่ายบอลตัดเข้ามาตรงนี้ครับก็ยังติดทางฝั่งอนุวินจูจีอีกหนึ่งครั้งครับ วันเฉลิมครับจ่ายบอลมาติดเดเบไลเดเบไลจับตัดบอลกลับมาครับอาทิตย์อาทิตย์งัดจังหวะนี้แล้วบอลคมติดครับโอ้ย
เรายิงโอ้โห โอ้คราวนี้เป็นกาบิดครับโอ้ที่ลงไม้เดี่ยวไม่ค่อยเท่าไหร่ครับยิงแล้วครับในเกมโคออฟครับ
ไอแกเข้ามาเรียกได้ว่าปั๊มบอลเร็วเลยครับแล้ววันเฉลิมครับส่งกลับมาครับแล้วบอลมาถึงสิริพงศ์สิริพงศ์จ่ายมาที่กิติศักดิ์กิติศักดิ์ได้ยิงครับโอ้ยได้จบครับจ่ายกลับมาครับแล้วก็ยังอยู่กับที่ทางฝั่ง
แล้ว
Police Tero โอ้โหแต่บอลจังหวะนี้ปั๊มมานะครับยังได้อยู่ครับด้านหน้านะครับกิรติครับกิรติได้บอลกิรติครับยังดันเข้ามาในกรอบเขตโทษครับกิรติแล้วเปิดบอลมาจังหวะนี้แล้วมงเรียบร้อยครับผม
โอ้โห โอ้พลิกกลับมาแซงจนได้ครับ Police Tero ครับลูกนี้เป็นคิวอาครับหม่งเข้าไป
ครับผมจตุรงค์ครับ มาถึงทางฝั่งของสุพจน์ครับสุพจน์จะเปิดเข้ามาเอาแล้วครับอาทิตย์ได้บอลจังหวะนี้แล้วมาอีกสองคนครับข้างๆมีทางฝั่งกิรติยังไงครับอาทิตย์ยิงเองเลยครับเรียบร้อย
โอ้โห ลูกที่สองของกาบิดครับใช้อาทิตย์บุตรจินดายิงเข้าไปครับโอ้แล้วดูครับพี่แกสะใจครับโอ้สะใดเลยครับสะใด
โอ้โหดู จะจะวันเฉลิมครับจ่ายบอลเข้ามาก็ติดไอแซครับไออ้าวแต่ไอแซเองก็โดนงัดบอลออกมาครับแงะบอลมาแล้วจังหวะนี้ได้โบงก็ติดคานและเรียบร้อยครับผมไหมไปครับเบาๆง่ายๆครับช็อตนี้ครับวันเฉลิมวันเฉลิมครับจ่ายบอลมาจังหวะนี้ครับและยังได้บอลอยู่ประจวบประจวบจังหวะนี้บอลมาตรงกลางครับจะถึงวิลเลียมไหมแต่ไม่ถึงครับแต่ว่ายังได้อยู่ครับแล้วจังหวะนี้เป็นทางไอแซคก็เปิดเลยครับเรียบร้อย
อื ม โอ้โห
โอ้ไอแซคไม่รอเลยครับ